การสร้างโปรเจกต์ Hello World ครับเพื่อทำการทดสอบว่า Android ที่เราทำการติดตั้งมัน work ไหมสิ่งแรกเปิด Android ขึ้นมาก่อนแบบนี้ เปิดเสร็จครับให้คุณไปที่ตัว โปรเจกต์นะครับ เลือก New Project เหมือนเดิมครับทำการมั่นใจว่าคุณเลือกอยู่ที่ตัว Empty Activity เลือก Empty Activity ครับ แล้วคุณก็แค่นะครับตั้งชื่อโปรเจกต์ครับอักษรตัวแรกเป็นตัวใหญ่ครับ มันได้ตั้งชื่อว่า Hello Master นะครับเอา Hello World ก็ได้ครับ Hello World ดีกว่า W O R L D World ครับ แล้วก็ทำการนะครับ เปลี่ยนตัว Package Name หน่อยครับมันไม่ค่อยชอบ com example ครับ เพราะว่ามันไม่สามารถ Public หรือใช้ Firebase ได้นะครับ ฉันจะเปลี่ยนครับ ชื่อกลางครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ เป็นชื่อตัวเองก็ได้มาเตอร์อันนี้มันจะเป็น com มาสเตอร์ อึ่งแล้วกัน เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยน package name เรียบร้อยทีนี้นะครับ ฉันก็จะทำการกด finish ครับ นั่งคอยครับ เดี๋ยวมันจะทำการเริ่มนะครับ unzip แตกไฟล์ การทำโปรเจกต์ครั้งแรกจะช้าหน่อย มันจะดูดนู่นนี่นั่นมาใส่ในเครื่อง รอจนเสร็จครับ รอโปรเจกต์จนเสร็จครับสังเกตว่าที่มุมขวาล่างจะมีคำว่าเหมือนกับมันมี process อะไรบางอย่าง คลิกที่ process มันจะทำการขึ้น pop-up ขึ้นมา มันจะมีตัวที่เป็นนะครับ analysis ปิด analysis ได้ครับ เราทำการจนเสร็จ ครับตอนนี้เราก็จะได้โปรเจกต์ขึ้นมาแล้ว ดูซิว่า X M L มันได้ไหม คลิกที่แท็บ X M L ครับ Activity Main X M L ตัวนี้นะครับถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้ถือว่าบิงโกครับ โอเคครับ ตอนนี้เราสามารถสร้าง Hello World ที่เป็น Kotlin บน Android ได้เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าตัว Android มันสามารถทำงานได้ครับผม